เพราะมันแค่เดือนเดียวเดือนเดียวเองอ่ะมันก็เลยแบบ กระทบไปหมดเลย
พี่มีสินเชื่อค้างไหม
อยู่ ก็มีครับเยอะอยู่ของผมได้วงเงินมาทั้งหมด 17,500 คืนวันที่ทั้งหมดเลยอ่ะ30เดือนเนี้ย
เดือนนี้
ใช่
ก็ต้องรับสภาพแหละครับ เพราะว่ายังไงก็ต้องวิ่งแอปอื่น ก็เสียดาย เพราะว่าเขาก็สั่งแอป Robinhood กันเยอะนะ
Robinhood ยุติการให้บริการค่ะไรเดอร์ได้รับผลกระทบเต็มๆ ถ้าหากว่าไรเดอร์คนไหนนะคะ กู้สินเชื่อไปต้องหาเงินมาคืนภายในสิ้นเดือนนี้ เรื่องราวจะเป็นยังไงติดตามได้ในข่าวสดจุดเกิดเหตุวันนี้ค่ะ
ก็ได้รับผลกระทบเหมือนกัน
อ๋อ
แล้วคนที่ไม่มีงานทำอย่างเงี้ยก็ต้องหาแอปอื่นหรืองานทำอย่างเงี้ยมันก็ บางคนที่อายุมากแล้วอย่างเงี้ยเขาก็ไม่รู้จะไปทำอะไร
อืมอย่างตอนที่พี่เห็นประกาศพี่ตกใจไหม
ก็ตกใจ
พี่มีสินเชื่อค้างไหม
อยู่ ก็มีครับ
แล้วเราต้องเอาไปคืนเขาอะไรอย่างเงี้ยมันคือยังไงอะ
ใช่เขาเห็นเขาบอกว่าประกาศออกมาบังคับคืนวันที่ ทั้งหมดเลยอ่ะ30เดือนเนี้ย
เดือนนี้
ใช่
แล้วตัวพี่เองต้องไปคืนเท่าไรอะพี่
ของผมน่าจะเยอะอยู่ของผมได้ วงเงินมาทั้งหมด 17,500
เออเท่ากับว่าเราต้องคืนทั้งหมด 17,500
ใช่
ภายในสิ้นเดือนนี้
ใช่
พี่มองว่าการประกาศออกมาแบบเนี้ยมันฉุกเฉินเกินไปไหม
มันก็เกินไป เร็วเกินไม่ทันตั้งตัวเลย
เนี่ยสิ้นเดือนนี้พี่ต้องให้เขาแล้วเกือบ20,000อย่างเงี้ย
ใช่ครับ
เราเครียดไหมพี่
เครียดอยู่ครับอืม
แสดงว่าช่วงระหว่างนี้เราต้องเร่งทำยอดเลยเปล่าหรือว่า
ใช่ครับมันหาไม่ทันหรอก
อืมมันต้องเข้าเนื้อไหม
ใช่มันต้อง ใช่แล้วงานก็ เราต้องบางครั้งมัน ก็น้อยลงอ่ะ
อืม
คนก็หันไปสั่งแอปอื่นกันเยอะขึ้น
อืม
ไรเดอร์ยังฝากบอกด้วยนะคะว่าอยากให้เห็นใจคนระดับล่างๆบ้าง เพราะการถูกยกเลิกแบบนี้นะคะทำให้พวกเขาต้องหางานใหม่ เดี๋ยวเราไปฟังความเดือดร้อนของเขากันค่ะ
อยากให้เขาเห็นใจพวก คนระดับ ล่างๆมากอะไรเงี้ยอืม
เราก็ตั้งใจทำงานเนาะ
ใช่เราก็ตั้งใจอยู่
แล้วอย่างงี้พี่ก็ต้องหาแอปอื่น
ใช่ผมกำลังหาแอปอื่นแล้วหางานอื่นทำอยู่
ก็เดือดร้อนนะครับ เพราะว่ามาประกาศ ยังไม่มีแอปอื่นเลย เพราะว่ายังไม่ได้สมัครแอปอื่น
เออ
เพราะต้อง ก็ได้รับผลกระทบไปเยอะ แล้วเขาประกาศว่าต้องคืนภายในสิ้นเดือนนี้คืนให้หมด ก็บางคนที่
อืม
กู้ไปก็เขาก็คงยังไม่มีหรอก
แล้วแบบนี้เราจะเอายังไงต่อ
ก็ต้องรับสภาพแหละครับ เพราะว่ายังไงก็ต้องวิ่งแอปอื่น
อืม
เพราะเขาปิดแล้วเราก็ทำอะไรไม่ได้
แต่เราเองในฐานะที่แบบเป็นคนที่เป็นคนตัวเล็กๆอย่างเงี้ยเนาะอยากฝากบอกอะไรไหมพี่
ก็ อยากบอกว่า จริงๆก็ไม่ได้อยากให้ปิดหรอกเพราะว่าถามลูกค้าเขาก็ยังลูกค้าแต่ละคนเขาก็ถามนะว่าปิดเพราะอะไรเสียเพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็เสียดายเพราะว่าเขาก็สั่งแอป Robinhood กันเยอะนะ
ก็สำหรับผมก็อาจจะไม่มากเท่าไรครับพี่เพราะว่าผมก็ยังแบบมีแอปสำรองอยู่เพราะผมมีหลายแอปแต่สำหรับบางคนอย่างเงี้ยเขามีแอปเดียวจริงๆอะพี่ผมก็ผลกระทบถือว่ามากเลยนะครับผมว่าก็กะทันหันเกินไปมันมีเวลาแค่เดือนนิดๆเองใช่ครับผมว่ามันก็กะทันหันไปก็
อืม อืม
สงสารพี่ๆบางคนหลายๆคนครับผม
เนาะ ที่เขาแบบวิ่งแอปเดียวหรืออะไรอย่างเงี้ยอย่างงี้เขาก็ต้องไปหาแอปใหม่แล้วก็ต้องไปลงทุนใหม่อย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ครับมีผลกระทบเยอะเลย ใช่พี่เพราะว่าไหนจะชุดไหนจะกระเป๋าอีกอะไรอีกครับเพราะว่าแอปอื่นก็ไม่ได้สมัครง่ายๆครับพี่ช่วงนี้ใช่ครับ
อืม อืม แล้วถ้าสมมุติว่าลงทุนนี่มันต้องใช้เงินเท่าไรอะพี่
ถ้าสำหรับผมซื้อเสื้อซื้อกล่องก็ประมาณพัน
อ๋อก็
พันกลางๆใช่ประมาณพันใช่ครับ
ลงทุนเป็นเงินจำนวนหนึ่งเลยเนาะ
ใช่ครับ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางค่ะ